มันแค่เอาค่ากำลังสองมาใส่ในข้อมูลนั้น เท่านั้นเอง วันนี้เราโฟกัสที่เรื่องความแปรปรวน ถ้านักเรียนหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น เดิมทีนะอ่ะครูเขียนให้ดูก่อน เดิมทีสูตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแบบไม่แจกแจงก่อนนะคะ แล้วก็แบบประเภทกลุ่มตัวอย่างละกัน สูตรเป็น xi ลบ x bar กำลังสองใช่ไหม ใช่ไหม หารด้วย n หรือ n ลบ1เนี่ยแหละ แล้วก็มี square root ใช่ไหมคะ พอเป็นความแปรปรวนง่ายมาก เพราะมันเอามายกกำลังอะไร กำลังสองนักเรียน ตัวเนี้ยพอยกกำลังสองไปกำลังสองเจอรากที่สอง มันทำไมกัน มันเจ้ากันใช่ปะหายไปเลยดังนั้นสิ่งที่เหลือคือข้างในแบบที่ไม่ต้องใส่ root ก็กลายเป็นความแปรปรวนแล้ว ถูกปะดังนั้นสมมตินักเรียนคิดส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ root 10สมมตินะสมมติแบบยังไม่ถอด root ใครเปิดเสียงโทรศัพท์ปิดด้วยนะลูกนะ พอเป็นความแปรปรวน โอ้ง่ายมากกำลังสองตอบอะไรเลย 10 เท่านั้นเอง ดังนั้นหลักการที่เหลือก่อนหน้านั้นทำไมคะ เหมือนเดิมจริงปะอ่ะ ขอย้อนกลับไปที่โจทย์ข้อเมื่อวาน อย่างเช่นตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ความแปรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น root 10.27 พอเป็นความแปรปรวนตอบว่าอะไรโอ๊ก10 จุด ทันไหมทุกคน 10.27 มาจากการที่เรายกกำลังสอง มาจากการที่เรายกกำลังสองปุ๊บกำลังสองกับ root เมื่อเจอกันเผื่อใครยังไม่รู้ root กับกำลังสองเนี่ยเมื่อเจอกันมันจะเจ้ากันหายไปหมดเลย เหลือเฉพาะสิ่งที่อยู่ข้างในเลยได้ว่าความแปรปรวนหรือ SD กำลังสองมีค่าอยู่แค่ 10.27 เฉยๆ ตรงนี้จะไม่ใช้ละทันไหมอาจจะยังงงอยู่ อย่างเช่นตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ SD เป็น root 13.76 พอเป็นความแปรปรวน ตอบว่า 13.76 น้ำทันไหมลูก <laughs> ทัน น้ำก็จะงานเยอะหน่อยนะครูเข้าใจครูเข้าใจปุ๊บประมาณนี้อ่ะหรือแม้กระทั่งเป็นโจทย์แบบไม่แจกแจงความถี่ก็ตาม นักเรียนเราจะไม่ใช้ตรงนี้นะ เราจะใช้ตัวที่เป็น root SD เป็น root เท่านี้พอเป็นความแปรปรวนหรือ SD กำลังสองตอบ 3.75 เข้าใจวิธีปะดังนั้นหลักการก่อนหน้านั้นเป็นยังไงลูก เหมือนเดิม เข้าใจปะอ่ะ เราลองไปทำตัวอย่างโจทย์กันดีกว่านะคะ แล้วนักเรียนอาจจะเห็นว่าโหหน้า 120 นักเรียนลองเปิดไปหน้า 120 อะไรเนี่ยครูสูตรอลังการงานสร้างไปหมดนะคะ จริงๆแล้วนอกจากสูตรที่เป็น xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย มันยังสามารถใช้อีกรูปแบบหนึ่งได้ แต่ครูยังไม่สอนละกัน เพราะว่าตอนนี้สูตรเราค่อนข้างที่จะเยอะไหม ค่อนข้างที่จะเยอะทับตัวตายกันเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสูตรของตรงนี้ที่ครูพูดถึงนะ คือสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่เอามาใช้ต่อในเรื่องของความแปรปรวนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสูตรอีกก็คือแบบนี้เห็นไหม เดิมทีเรามี xi ลบ x bar กำลังสองแต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้รูปนี้ก็ได้ มันเกิดจากการจัดรูปใหม่เฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะแต่เราจะไม่สนใจตรงนี้แล้วกันเนาะโอเคปะ เราสนใจแบบตัวนี้ก่อนนะคะ สูตรแบบเดิมที่เราสอนกันไปอ่ะลองมาดูตัวอย่างโจทย์แล้วทำพร้อมกันดีกว่านะคะเปิดหนังสือไปหน้า130หน้า130ข้อที่7หน้า130ข้อที่7เขียนโจทย์ก่อนเลยข้อที่7มีใครยังไม่ได้ส่งสมุดไหมที่งานไม่เสร็จเพราะว่าอะไร เมื่อวานไม่ได้มาทั้งสองคนเลยเหรอ อ๋อชุติการกับกีดาการต้องเรียนคลิปย้อนหลังนะลูกไม่ใช่มานั่งทำในห้องนะลูกนะไปไหนมาไม่สบาย <laughs> ทำไมไม่ตอบครู เจ็บปวดครูถามว่าไปไหนมา โดนแตนต่อย อ๋อโอเคป่วยก็คือบางทีมันทำไม่ไหวเข้าใจได้ข้างหลังอะลูก อะไรนะไปงานศพอ๋อโอเคโอเคอ่ะไปข้อ7นะคะ จ๋า เว้นที่ไว้เขียนสูตรเหรอ อ๋อเมื่อกี้ครูให้เขียนว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ปะ ลืม ส่วนไม่ใช่ส่วนเบี่ยงเบนความอะไรลูกความอะไร ความแปรปรวน นะคะหรือขอโทษที SD กำลังสองหรืออีกอย่างก็คือซิกมากำลังสอง นะคะสูตรที่ใช้ก็คือเหมือนเดิมแต่ไม่มีอะไรไม่มี square root เท่านั้นเองเช่นนะคะแบบไม่แจกแจง แบบไม่แจกแจงขอโทษทีนะลูกนะ ผิดเป็นครูวะ <laughs> วันนี้นักเรียนเหมือนไม่ค่อยอยากคุยกับครูกันเลย SD กำลังสองนะคะหาจากซิกมา xi ลบ x bar กำลังสอง หารด้วย n ลบหนึ่งไม่ต้องมี square root เท่านั้นเองเป็นความแปรปรวนแล้วเป็น SD กำลังสองข้อมูลประเภทนี้เป็นข้อมูลของกลุ่ม ตัวอย่าง นะกลุ่มตัวอย่าง ต่อไป ข้อมูลประเภทนี้เป็นข้อมูลหรือกลุ่มของกลุ่มตัวอย่างนะคะ นอกจากสูตรนี้ขอเขียนอีกสูตรหนึ่งติดไว้กรณีที่เป็นแบบ อีกสูตรหนึ่งก็คือซิกมา xi กำลังสอง ลบ n x bar นะคะ n x bar กำลังสองหาร n ลบหนึ่ง เป็นกลุ่มตัวอย่างเหมือนกันแต่ใช้ได้กี่สูตร
สอง
2 สูตรแต่สูตรที่เราคุ้นเคยคือสูตรข้างบนใช่ไหม
ใช่
ใช่ประมาณนี้นะลูกนะ ต่อไป อะไรลูก ต่อไปกรณีที่เป็นอีกอันนึงคือกลุ่มประชากรกลุ่มประชากรกลุ่มประชากรก็ต่างกันแค่หารด้วยตัวอะไร
เอ็น
n เท่านั้นเองนะคะซิกมากำลังสองประชากรจะใช้เป็นซิกมาแล้วก็ซิกมา xi x bar เปลี่ยนเป็นอะไรลูก
มิว
มิว กำลังสอง หารด้วย n ลบหนึ่งหรือ n เฉยๆ
เอ็น
n เฉยๆนะลูกนะ ไม่ต้องมี square root แน่นอนว่ากลุ่มประชากรก็มี2สูตรเหมือนกันนะคะ กลุ่มประชากรก็มี2สูตร ก็เป็น ซิกมา xi กำลังสองอันนี้เขียนติดเผื่อไว้ก่อนเฉยๆนะลูก หารมิวกำลังสอง พูดผิดจะบอกว่าหาร n ลบมิวกำลังสองนะคะ กลุ่มประชากร สรุปแล้วกลุ่มตัวอย่างก็มี2สูตร กลุ่มประชากรก็มี2สูตรอันนี้เป็นสูตรแบบไม่แจกแจงความถี่ก่อนนะ แสดงว่าถ้าแจกแจงต้องมีตัวอะไรเพิ่มขึ้นมา fi ถูกต้องลูก เลื่อนลงมานิดนึงหน่อยได้ไหมได้ไหม โอเค ต่อไปแบบแจกแจง ความถี่เป็น ช่วง แบบแจกแจงความถี่เป็นช่วงนะคะ สูตรอันแรกทำไมวะพวกแกขำอะไรกันวะ SD กำลังสองเท่ากับซิกมาเหมือนเดิมมี xi ลบ x bar กำลังสองแล้วก็หารด้วย n ลบหนึ่งไม่มี square root เหมือนเดิมแต่มีอะไรเพิ่มเข้ามา ความถี่ ดังนั้นสูตรคล้ายๆข้างบนนะลูกแต่ว่ามี f เพิ่มเข้ามาครูจะเขียนเป็นสีอีกสีหนึ่งนะ เสียงผู้หญิงที่ไหนหัวเราะนักเรียนได้ยินปะ โอเคได้ยินก็ไม่ต้องหาว่าใครโอเคได้ยินเหมือนกันก็ครูก็ยังโอเค ครูเห็นพวกแกนั่งเงียบๆแล้วว่าทำไมมันมีเสียงหัวเราะวะนึกว่าครูได้ยินอยู่คนเดียวนะคะไปกันต่อ กรณีที่เป็นแบบแจกแจงแล้วใช้สูตรข้างล่างคืออีกสูตรหนึ่งก็เหมือนกันจะมีความถี่เพิ่มเข้ามาตรงซิกมา xi นะคะซิกมา xi กำลังสองเหมือนเดิมลบ n x bar กำลังสองเหมือนเดิมแล้วก็หาร n ลบ2เหมือนเดิมเอ้ย n ลบ1เหมือนเดิมแต่มี fi มาคูณก่อน นักเรียนว่าเรื่องนี้สูตรเยอะไหม เยอะมากไหม ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว ประมาณนี้ เลื่อนลงต่อมาได้ไหมลูก ได้อยู่นะได้ไหม โอเค ถ้าไม่ทันบอกปึ๊บพอมาเป็นแบบเป็นกลุ่มประชากรบ้างกลุ่มประชากรก็จะไม่ใช้เป็น SD แต่ใช้เป็นซิกมา กำลังสอง จะใช้เป็นซิกมา กำลังสองเท่ากับ นะคะซิกมาเหมือนเดิม xi เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจาก x bar เป็นมิว i เริ่มต้นที่1ถึง n ใหญ่แล้วไม่ได้หารด้วย n ลบ1แต่หารด้วย n เฉยๆแล้วก็เพิ่มความถี่เข้ามานะคะ เพิ่มความถี่เข้ามา ต่อมา กรณีที่เป็นอีกสูตรหนึ่งสูตรสุดท้าย ซิกมา fi fi ใช้อีกสีหนึ่ง xi กำลังสอง i เริ่มต้นที่1ถึง k โอ้จริงๆต้องเป็น k นี่หว่าใส่ผิดว่ะ หารด้วย n ลบมิวกำลังสอง มี fi เพิ่มขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ แต่สูตรที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นสูตรข้างบนเนาะ ข้างล่างอ่ะอย่างน้อยรู้ไว้ก่อนแบบไม่ใช่แบบไปเจอแล้วแบบอะไรฉันไม่เคยเรียน และทำไมต้องมีสูตรข้างล่างครูในเมื่อใช้สองใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่เพราะมันจะมีโจทย์ประยุกต์บางอย่างที่ให้ข้อมูลมาเพื่อใช้สูตรข้างล่างโดยตรงนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เน้นโจทย์ประยุกต์เนาะ ขอขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งนะเด็กๆชึดชึดชึด ชึดชึดชึด แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองทำแบบฝึกหัดกันต่ออย่างที่ต่อเมื่อกี้ข้อที่7นะคะ โจทย์ให้หาความแปรปรวนสูตรล้วนแล้วแต่คล้ายกับ สูตรของ SD เลยแต่ว่าไม่มีอะไรลูกไม่มีรูทนะคะ ความแปรปรวนจากเดิม ซิกมา xi ลบ x bar กำลังสอง
เอ๋ยขออนุญาตแป๊บนึงอันนี้6/3ใช่ไหมสีอะไรลูก ครูขออนุญาตเอาน้องม.1/1มาเรียน2วันได้ไหม ภาค8อ่ะพอดีว่าครูสอนพุธพฤหัสศุกร์มันหยุดตลอดเลยน้องเรียนไม่ทันสอบไม่ทัน ถ้าเอาน้องมาเรียน2วันจะมีปัญหาอะไรกับสีเยอะไหมภาค8อ่ะ
คือมันต้องรีบเรียนจริงอะครับเพราะว่า ใช่
แต่หนูเหลือเวลาอีกเดือนนึงนะแต่ครูเหลือเวลาสอนแค่อาทิตย์นี้นะ
ไม่แต่มันผิด
แต่น้องต้องสอบวันที่18แล้วนะ คือไม่ได้เลยใช่ไหม อ่ะครูถามค่ะตอบครูให้รู้เรื่องค่ะไม่ได้ก็คือไม่ได้ค่ะไม่ได้ใช่ไหมคะ
อาจารย์
ใช่ไหมคะ
จะเอาวันไหนนะครับ
ก็ต้องวันนี้กับวันพฤหัสเพราะว่าอาทิตย์หน้าน้องก็หยุด3วันครูก็ไม่ได้สอนแล้ว ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครูจะได้รับทราบค่ะเพราะว่าขออนุญาตครูที่ปรึกษาแล้วแต่น้องบอกว่าต้องเข้าสีเลยต้องมาขออนุญาตที่ประจำสี
ให้แค่วันเดียว
อ่ะงั้นตกลงกันให้เรียบร้อยแล้วเดินมาบอกครูด้วยนะคะ
ไม่ได้ ไม่งั้นก็ให้คาบเดียว มันจะได้ครึ่งครึ่ง
อ่ะ SD ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรแบบนี้ แต่พอเป็นความแปรปรวนนักเรียนก็แค่เอาอะไรออกลูก ออก ดูไม่มีความของเรียน เอ็นดูโอเค เดี๋ยวครูไปทางเขียนโจทย์ข้อ7รอก่อนนะ มีใครยังจดสูตรไม่เสร็จไหม เดี๋ยวจะดูอะไรนี่ก็ข้างล่างแล้วอะอ๋อขึ้น ใครเสร็จแล้วเขียนโจทย์ข้อ7รอแล้วลองทำเลย โจทย์ข้อ7นักเรียนลองช่วยกันวิเคราะห์ซิเป็นแบบกลุ่มประชากรหรือว่ากลุ่มตัวอย่าง
ตัวอย่าง
กลุ่มตัวอย่างใช่ปะเพราะฉะนั้นสูตรที่เราใช้ต้องเป็น n -1 เนาะลูกเนาะอ่ะครูไปได้ยังลูกสาว เสร็จไหมลูก ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ข้อที่7ให้นักเรียน หาความแปรปรวน ของราคาสินค้า ชนิด หนึ่ง ที่ขาย ตามร้านต่างๆ ในท้องที่ต่างกัน2แหล่ง ท้องที่แหล่งที่1คุยได้ครูไม่ได้ว่าอะไร ครูเข้าใจครูเข้าใจท้องที่แหล่งที่2คุยได้นะเด็กๆครูไม่ได้ประชดนะลูก <laughs> ครูพูดจริงๆหนูปรึกษากันได้เลย54 52 49 55นะคะ50 48 53 50 45 40 52 49 48 51 55 53อ่ะโจทย์หาความแปรปรวนแน่นอนเราต้องหาอะไรก่อนเลย
หา x bar
หา x bar อ่ะครูเริ่มคิดจากชุดที่1ก่อนนะลูกเนาะอ่านเลข1ครูออกใช่ไหมคะหา x bar ก่อน x bar นำข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูล วันนี้เราไม่แจกดาวได้ไหมเพราะว่าเวลามันน้อยเนาะไปต่อเลยได้ไหม <laughs> อ๋อกำลังจ้องเลยใช่ไหมบวกกันข้างบนได้เท่าไหร่ลูกเพราะว่าเดี๋ยวอีก9นาทีจะหมดเวลาแล้วลูกยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
361
361หารจำนวนข้อมูลเป็น7นะคะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 51.57 ปัดขึ้นเนาะ
ครับ
ปัดขึ้นเป็น
52
52นะลูกนะปึ๊บพอเราได้52ปึ๊บเขียนสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานขอโทษทีความแปรปรวนอ่ะกลุ่มตัวนี้เป็นกลุ่มตัวอย่างใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นการแทนของเรายังคงเหมือนเดิมแต่ไม่มีสะอะไร square อะไร
square
<laughs> คือในขนาดนี้เนาะ1ถึง7นะคะบอกเรียนก็ต้องเรียนจะสอบก็จะสอบกังวลอีกหลายเรื่องเนาะเป็นสูตร n ลบ1นะคะก็เลยแทนไปทำเหมือนเดิมแต่สุดท้ายเราไม่ต้องถอดรูทเท่านั้นเองนักเรียนนะคะนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำก็เป็น54ลบ52กำลัง2ด้วยนะจ๊ะที่รักถ้าใครทำได้ปุ๊บถามว่าตรงนี้ไม่เขียนได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้
ได้อย่างเช่นครูจุดจุดจุดไปถึง53ลบ52เลยได้ไหม
ได้ครับ
ได้อยู่หารด้วย7ลบ1นะคะจะลืมจะใส่ square root ซะแล้วดังนั้นความแตกต่างกันของเรื่องอย่าลืมขอโทษทีครูลืมนักเรียนตรงนี้เราต้องใส่กำลังสองด้วยมันถึงจะเป็นความแปรปรวนใช่ไหมลูกนะคะสีแดงๆที่ครูเพิ่งใส่เมื่อกี้อ่ะต่อไปเรามาคิดเลขว่า54ต่างจาก52เท่าไหร่
สอง
2 2กำลัง2เป็น
สี่
2กำลัง2เป็น4นะ52กับ52อ่ะเราเคลียร์ตรงนี้ละเป็น0ไหม ต่อไป49กับ52 49แล้ว50 51 52มีอยู่3 3กำลัง2เป็น6หรือ9 9นะคะต่อไป55กับ2เหลือ
เก้า สาม
3 3กำลัง2เป็น
เก้า
9 50กับ52เป็น
สอง
2กำลัง2เป็น
สี่
4 48กับ52 48 49 50 51 52เป็น4ใช่ไหมต่างกันอยู่4ไม่ต้องสนใจบวกลบ4กำลัง2เป็น
16
16นะไม่ใช่8นะเด็กๆอันนี้คือสิ่งที่ครูกลัวว่านักเรียนจะลืม53กับ52ต่างกันอยู่1 1กำลัง2เป็น
หนึ่ง
1แล้วหารด้วย6จบเลยนักเรียนบวกกันเสร็จรอบนี้ไม่ต้องถอด square root เพราะว่าโจทย์ถามความแปรปรวนนะคะบวกกันข้างบน
ได้43
ได้43หาร6 43หาร6ได้
7.17
7.17 ไหมเพราะมันเป็น6ไปเรื่อยๆเนาะ
17
ได้แบบนี้ไหมลูก
ได้
โอเค
พยายามตอบ
นี่คือ SD กำลังสองนะคะหรือความแปรปรวนดังนั้น ความแปรปรวนของข้อนี้นะคะ คิดข้อ2ต่อเลย แฮมอะไรวะ น้ำลายติดคอ ครูลืมอะไรปะ
อย่าลืมไปบอกเลยป่ะ Kru Toeyeh
อะไรลูก
ขออนุญาตไปบอกก่อนได้ไหม
ได้ ค่ะ ประมาณ7ได้7อ๋อหมายถึงขอครูเรื่องอะไร 7.17 บาทหน่วยเป็นบาทนักเรียนหน่วยต้องยกกำลังสองด้วยเพราะสิ่งที่เราถามอ่ะมันเป็นกำลังสองหน่วยต้องอย่าลืมยกกำลังสองนะลูกนะกรณีที่เป็นความแปรปรวนนะคะ แต่ว่าเราจบยังมันมีชุดที่เท่าไหร่อีกอันนึง
สอง
ชุดที่สองคิดเหมือนเดิมเลย แต่ชุดที่สองครูจะลดบรรทัดโดยการไม่เขียนกระจายได้ไหม
ได้
ได้ปะเริ่มต้นที่การหาค่า x bar ก่อนชุดที่สองไหนใครบวกแล้วบ้าง4อะไร
443
443หารด้วยเลข
เก้า
9มีค่าอยู่ที่เท่ากับ 49.22 นะคะ 49.22 คิดเลขต่อเลยลูกเดี๋ยวขอคุยโทรศัพท์แป๊บสวัสดีค่ะพี่แฮม จ้ะ อ๋อย้ายเข้าหรือย้ายออกคะ เรื่องย้ายจริงๆต้องเป็นฟางอะแต่ว่าทีนี้ยังไงดีอะเหมือนติดสอนกันต้องลงไปใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
เขาย้ายเข้าหรือย้ายออกนะย้ายเข้า มอะไรอะคะม.2พี่แฮมเดี๋ยวให้เขาโทรคุยกับพี่ก้อยก่อนได้ปะแล้วเดี๋ยวหนูเสร็จเดี๋ยวหนูโทรหาอีกรอบหนึ่ง ได้ ขอบคุณมากค่ะพี่แฮม อ่ะโอเค 49.22 เราปัดขึ้นเนาะเป็น 50 อ่ะมาดูที่ SD ตอนนี้เราจะ SD กำลังสองเท่ากับซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง หารด้วย n ลบ1ใส่ square root ไหมลูก ไม่เนาะอ่ะมาถึงข้อนี้เราจะไม่เขียนกระจายแล้วเราจะคิดเลขแล้วก็หาค่าแตกต่างแล้วก็ยกกำลังสองเลยดีไหม โอเค50กับ50ต่างกัน0ก็เป็น0กำลังสองเป็น0ต่อไป45กับ50 5 5 5 25ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเนาะ โอเค ต่อไป40กับ50เป็น10 10 10เป็น100 52กับ50เป็น2กำลังสองเป็น เร็วไปไหมลูก คิดทันใช่ไหม 49กับ50เป็น1 1กำลังสองเป็น1 48กับ50 4เพราะว่ามาจาก2 51กับ50 1 55กับ50 25 53กับ50เป็น9นะคะหารด้วยมีกี่ข้อมูล
9 ลบ 1
9 9ลบ1นะลูกนะ ไม่ต้องใส่ square root เอาข้างบนบวกกัน
168
100เท่าไหร่นะ
21
168เหรอลูก
100
169เหรอ25บวก100บวก5บวก5บวก25บวก9 169โหเลขมันต่างกับอันนี้ทำไมเลขมันเริ่มต่างเยอะก็ไม่รู้เนี่ย หาร8นะคะ ได้ 21.12 ประมาณ 21.125 ตอบตอบอีกสักนิดนึงนะคะแต่ว่ามันพัดครูไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวเลื่อนขึ้นสักนิด ประมาณ 21.125 บาทกำลังสอง โอเคประมาณนี้ บาทกำลังสองด้วยนะ อ่ะเคลียร์ข้อ 7 เรียบร้อยนะคะ อ่ะเอาพอแค่นี้เนาะ การบ้านยังไม่ต้องเอาเนาะ ใช่ไหม
ได้
อ่ะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันอีกเรื่องอื่นแล้วกันเนาะ อ่ะโอเค เก็บสมุดจ้าสำหรับวันนี้ อ๋อโอเคโอเค อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะ